สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมา กรอกคูปองเพชร10 เม็ดนะครับ ซึ่งผมกรอกไปแล้ว แต่ว่า ผมมาถ่ายคลิปใหม่ครับ โอเคครับ คูปองครับ เข้าตั้งค่าแล้วก็เนี่ยครับ ปุ่มนี้เลยครับ คูปองมันเป็นของไลน์ครับไลน์ได้15 เม็ด แต่ว่าของเกาหลีก็ได้เช่นกันผมเพิ่งรู้เหมือนกัน ครับรอแป๊บนึงเน็ตช้า อ้าวไม่โหลดอ่ะ เนี่ยครับ กรอกเลยครับ Amazing Kiwi Cook 2 นะครับ ช่องแรกก็เติม4ตัวครับ Amazing ก็มี A M A Z นะครับ I N G Kiwi Cook 2 ครับ Kiwi Cook OOK 2 ครับ ถ้าใครดูไม่ถนัดเดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็กรอกไปเลยครับเนี่ยครับ ปึ๊บแล้วก็กดครับ กดรับครับเนี่ยครับผมรับไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วเมื่อกลับเข้าเกมนะครับเราก็จะ ได้เพชร10 เม็ดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่นี้นะครับ